นี่เรามารีวิวหนังสือตำราพิชัยสงครามของซุนวูนะคะ จะมีหลายตอนเหมือนกัน ตอนนี้เรามารีวิวตอนเป็นภาคปฏิบัติเปรียบ เปรียบเทียบเพื่อประเมินให้ถ่องแท้ในสถานการณ์ จะเป็นสถานการณ์จิวยี่ประเมินทัพร้อยหมื่นของโจโฉนะคะ จิวยี่ประเมินสถานการณ์ของโจโฉนะคะ ที่ยกทัพมาเพื่อที่จะตีเมือง ในสมัยสามก๊กนะคะ โจโฉยกทัพไพร่พลร้อยหมื่น ทั้งทัพบกและทัพเรือ ตั้งประชิดอยู่ฝั่งเหนือของแม่น้ำแยงซีเกียง เพื่อบุกลงใต้เผด็จศึกพิชิตซุนกวน ณ เมืองกังตั๋ง จิวยี่กล่าวกับซุนกวนว่า อันโจโฉเป็น อันโจโฉนี้เป็นอุปราชนั้น คือเป็นศัตรูแผ่นดินของพระเจ้าเหี้ยนเต้อีก และตัวท่านมีปัญญาความคิดตั้งอยู่ในสัตย์สุจริต และจะไปอ่อนน้อมแก่โจโฉอันเป็นคนมิได้ตั้งอยู่ในความสัตย์นั้น จะควรหรืออนึ่ง แถมเมืองกังตั๋งก็บริบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารทั้งผู้คนก็พรักพร้อม ชอบแต่จะคิดกำจัดศัตรูแผ่นดินเสียอีก ประการหนึ่งของทหารโจโฉ ตอนนี้จิวยี่กำลังประเมินสถานการณ์แล้วนะคะ ประการหนึ่งของทหารโจโฉก็เป็นชาวดอย ไม่สันทัดในทางเรือ ถึงจะยกมารบพุ่งก็หาถนัดไม่ แต่ก็เป็นฤดูแล้ง หญ้าและฟางทั้งปวงก็เห็นไม่พอปากม้าที่จะกิน อันทหารทั้งปวงเล่าก็เป็นชาวป่า จะกินอยู่ผิดสำแดงก็จะไข้ป่วยไข้เป็นอันมาก กำลังก็จะน้อยลงทุกที ถึงจะทำการขับเคี่ยวไปก็เสียเปรียบเราอยู่ดี ก็หมายถึงว่าทหารของโจโฉเนี่ยเหมือนมารบที่กังตังเนี่ยก็คือผิดที่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นฤดูแล้ง ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นฟางหรือว่า มันก็ไม่พอที่ม้าของโจโฉก็จะกินอยู่ดี แล้วก็พวกอาหารอะไรก็อาจจะทำให้พวกทหารกองทัพของโจโฉ ป่วยไม่สบายได้ แล้วเกิดแล้วถ้าเกิดว่าแบบสู้กันไปนานๆทำสงครามกันไปแบบเดือนสองเดือนสามเดือนอะ ก็คือเสบียงอาหารก็อาจจะไม่พอ เพราะยังไงก็เสียเปรียบ อ่าทางกังตังอยู่ดี แต่ว่าจิวยี่อ่าแต่ว่าซุนกวนอ่ะก็ยังกังวลอยู่ดีเพราะว่า โจโฉอ่ะก็คือบอกว่าตัวเองอะมีทหารมาร้อยหมื่น ก็คือแบบเยอะ ก็ได้กล่าวกับจิวยี่ว่าซุนกวนก็ได้กล่าวว่า เรามีความวิตกอยู่หน่อยหนึ่งด้วยโจโฉมีทหารมาก ฝ่ายเรา น้อยตัวนัก กลัวจะสู้มิได้ จะเสียการไป แต่ทางจิวยี่ก็ได้อธิบายแก่ซุนกวนว่า ด้วยโจโฉ ให้มีหนังสือมาว่ามีทหารถึงร้อยหมื่นนั้นความข้อนี้หาจริงไม่ เป็นกลอุบายล่อลวงดอก อันทหารโจโฉนั้นมีอยู่แค่สิบห้า สิบหกหมื่น ทั้งได้ทหารอ้วนเสี้ยวมาเป็นเชลยด้วย ถึงว่า จะยกมาทำการก็จะวิตกไปใหญ่แก่ทหารอ้วนเสี้ยว อันเป็นคนจำใจคิด แต่จะออกจากโจโฉทุกเช้าค่ำ แม้จะทำการก็มิเต็มมือ อนึ่งทหารโจโฉก็มา ทางไกลสารพัดจะขัดสน เราจะอยู่ใกล้เสบียงอาหารก็บริบูรณ์ทุกสิ่งหรือจะสู้ ถึงจะมากก็เหมือนน้อย จิวยี่ก็ได้อธิบายซุนกวนว่าที่โจโฉมีหนังสือมาว่าเป็นว่ามีทหารถึงร้อยหมื่นเป็นข้อความเท็จก็เหมือนเป็นการลวงศัตรูให้ศัตรูกลัวว่าตัวเอง มีกำลังพลเยอะกว่า แล้วแถม โจโฉอ่ะก็ได้ทหารของอ้วนเสี้ยวมาเป็นเชลยก็คือเอามารบด้วยเหมือนกัน แต่ว่าทหารของอ้วนเสี้ยวอ่ะไม่แน่ อาจจะเขาเรียกหนีทัพก็ได้ อาจจะมาเข้ากับซุนกวนก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วคือไม่ต้องกังวลเรื่องเสบียงอาหาร ของกังตังเลยว่ามันมีเพียบพร้อมมากอยู่แล้วไม่ว่าจะทำศึกยาวนานแค่ไหนก็มีโอกาสจะชนะแน่นอน และแกก็พูดต่อไปว่าทางจิวยี่ก็พูดต่อไปว่าท่านอย่าวิตกเลยข้าพเจ้าจะขออาสาเอาทหารไปแค่ห้าหมื่น จะคิดทำการกำจัดโจโฉ โจโฉเสียให้ได้ ตอนนี้การประเมินศึกของจิวยี่เนี่ยทำให้ซุนกวนเนี่ยเกิดความมั่นใจขึ้นเป็นอันมาก ถึงกับ คือแบบยกมือแบบลูบหลังจิวยี่เลยแบบ ซึ่งท่านเนี่ยชี้แจงให้เราเนี่ยสิ้นสงสัย บุญคุณนักหนาเนี่ยหากได้ท่านช่วยอุปถัมภ์ คือแบบ หายวิตกกังวลไปเลยเออ พอจิวยี่อธิบายให้ฟัง ถึงการประเมินสถานการณ์ศึกครั้งนี้ แล้วก็จะบอกว่า แต่นี่เราก็ไม่ได้มีความวิตกแล้ว ท่านกับเทียเภาโลซก จงเร่งจัดแจงทหารรีบยกไปเถิด ตัวเราจะยกทหารอุดหนุนไป ถ้าขัดสนประการใดให้รีบมาบอกเรา ตัวเราจะยกเข้าสู้โจโฉเอง อันนี้การเป็นการเปรียบเทียบเพื่อประเมินในในสถานการณ์ได้อย่างถ่องแท้ของจิวยี่ ก็สามารถจะขจัดความกังวล ความลังเลของซุนกวนได้ ทำให้การรบครั้งนี้ซุนกวนมีความมั่นใจ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนสถานการณ์ของสามก๊กให้ผันแปรไปโดยสิ้นเชิงในเวลาต่อมา